ก็กลับสวัสดีชาวสก้าทุกคนด้วยนะ ก็อยู่ผมเรื่องครับเอกนะ วันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมนะครับ แล้วก็รีวิวสกินเจ้าตัวของ Toro นะ นี่นะ 3 วันเท่านั้นนะครับ กิจกรรม 5 คูปองคว้าสกินนะครับ ลดสูงสุด 70% ใน limited นี่นะ limited เขียวนะ ใน 50 คูปองเท่านั้น ก็ใครสนใจก็อย่ามาลืมสุ่มกันนะครับ ส่วนตัวผมสุ่มไปแล้ว การันตี 10 ครั้ง 45 คูปอง เหลือแต่ทื่อนะ ก็นี่นะ Toro สกินใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูกันนะ
ข้าเห็นสีแดง
Toro Mystic Outrider นะ ก็ค่อนข้างเท่นะ แต่ไม่มีเอฟเฟกต์เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวคงเทลกับเพนน่าจะมาเร็วๆนี้แหละมั้ง เพราะสกิน Toro มาแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูกันเกมกันเลยกว่า Let's go do
ระบายความพิโรธของข้า
เห็นปะลูอี้เขาเรียกไปละก็รำคาญกดยูๆไปนะ แพ้มาอย่ามาล่ำให้นะ ข้าบอกเจ้าก่อน อะไรกด SQ เบิร์นด้วย ไม่รอดหรอกครับ ถ้ารอดอะแปลก ผมบอกให้ เชียวปลอดก็ได้เอามาสโลว์
ไว้มาให้หมด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อัดเข้าเทิร์นบัคเคิลไม่ตาย
An enemy has been defeated.
นี่ก็ยังไม่มีใครมา ผมขัดอย่างนี้
Ultimate.
ลาตีมุหลาดน่าจะเก็บได้นะ ไม่ต้องมีผม แต่มีโอกาสโดนแย่งเยอะนะครับ เพราะว่าเนี่ยมาละ
ระวังเขาของข้าให้ดี
ตัวปัญหามันมาละ ลูอี้
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
มันเอาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
An ally has been defeated.
โอ้โห แล้วเหลือผมคนเดียว เหลือเชื่อ
Onslaught.
ผมต้องกลับอ่ะ ต้องลุ้นเอา เขาเหลือเคนกับวันเดอร์อะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไปเลย
Your tower has been destroyed.
กันเวทได้แล้วครับตอนนี้
You have defeated an enemy.
คือ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แล้วล็อกมันในวง
An enemy has been defeated.
อ่ะทุกคน ถ้าไม่ตายที่ผมว่าแล้วนะเมื่อกี้ ล็อกมันในวงอ่ะเมื่อกี้
ถอยไปให้หมด
ผมยืนดูอยู่
กระทิงดุมาแล้ว
คุณเข้าใจผมยัง จริงวันนี้เก่งครับ จริงวันนี้เก่ง ตัวละครมันก็ล็อกขาให้คนอื่นได้ สร้าง teamfight สร้างจังหวะซีซีได้ครับ อันติไอกระปู้
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
อ่ะ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ผมก็อยากออกสะท้อนเหมือนกันนะอย่างเงี้ย
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
หมั่นไส้เหมือนกัน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
มัสเซล มัสเซล
Nice assist.
ผม13วิผมจะกระโดดเข้าไปนะ
Your team has destroyed a tower.
ปัง
กระทิงดุมาแล้ว
ไม่เล่นอย่างนี้อ่ะ
An ally has been defeated.
บอนนี่ ไม่ไหวเลยนะบอนนี่
ไม่ไป มาโดด
เอาเลย ตามสบายเลย
ระวังเขาของข้าให้ดี
An enemy has been defeated.
สะท้อนได้ นะครับ
Double kill.
เจ๋งแจ๋ว
เห็นว่า
Ultimate.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ตีเลย
โจมตี
เราเล่นบอลนี่เราต้องรู้ดิครับว่า limit ตัวเรามันคืออะไร ใช่ไหม ไม่ถ้าผมโดนลัดผมโกรธอย่างนี้ ตายซะ
Ultimate.
คือเราต้องรู้อะครับเวลาเราเล่น limit ตัวละครเราอะมันทำอะไรได้เว้ย เข้าความหมายปะ ออกของอะ เนี่ย Forty Revenge ไม่มีตัดเลือดไม่มีผมไม่ว่านะเว้ย แต่ คือถ้าออกอย่างเงี้ยมันต้องได้ค่าไง
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
เข้าใจปะออก Boomstick เนี่ย เขตเดเดมอย่างเงี้ย Boomstick ผสมอากูนี่ด้วย
กับกระทิง
เหลือแต่ชื่ออะ ออกตัดเลือดให้ผมยังดีจริงๆ จากใจเลย
Your team has destroyed a tower.
คัดเวฟกลางไว้ก่อนนะครับ
An enemy has been defeated. Double kill.
รอ ก็ออกมาเคลียร์ดิ warp ไม่ใช่เหรอต้นเกมอ่ะ โซนสูงครับ
Your team has destroyed a tower.
เรียกกันติได้นะ
Your team has destroyed a tower.
อะไร หารู้ไหมฉันรอนายอยู่ จบเกมเป็นที่สวยงามนะครับส่วนตานี้นะ ก็จะเจอคอนเทนต์เยอะ
Double kill.
ตั้งแต่เน็ตปิงหรือบอนนี่ตัวเจ้าปัญหานะครับ จริงๆตัวมันเล่นได้ผมไม่ว่าเลย ออกของถูกกันเล่นได้แหละ แต่ใครไป set item ให้มันวะ อากูนี่ Boomstick อะ ฮะ Boomstick ก็ Boomstick เดี๋ยวอากูนี่ก็อากูนี่สิเป็นพีนได้แก่เรานะครับ ตอนนี้เราสุดๆเลย ทำสุดแล้ว
หากไปยุ่งกับวัวกระทิง
อย่ามายุ่งกับวัวกระทิง
แล้วเจ้าจะได้รับ
ก็อาจจะตัดช่วงหลังมาลงนะช่วงต้นเกมก็อาจจะไม่ได้ลงนะครับ กดไลค์นะ กดไลค์ไว้ให้มันไป ตัดเลือดออกให้นิดนึงก็ยังดีเอามาแก้วันเดอร์เนาะ แก้เคนแก้วันเดอร์ได้ตัดเลือด จริงออกโอ๊บกันตัวเองก็ได้ครับ ไม่ต้องช่วยเพื่อนก็ damage 60,000เห็นไหม หน้าตีตูดจริงๆ
หากไปยุ่งกับวัวกระทิง แล้วเจ้าจะได้รับเขาที่แหลมคม
คงแค่ไหนกันเชียวครับพี่ ก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะในส่วน skin ที่มีชื่อว่า Mystic Outrider นะก็ ส่วนตัวคิดว่าทำออกมาเท่อีกแล้วแต่ก็ เป็น limited เขียว ก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ ผมว่าก็คุ้มอยู่ ส่วนตัว skin ใหม่ Toro ก็ ให้มันมีเอฟเฟกต์ไม่ได้เลยสักเขียวๆอย่างเงี้ยแบบชนแล้วเขียวๆดำๆอย่างเงี้ย ก็ skin นี้จะอยู่ใน World Pass จริงๆนะครับ แต่ในเซิร์ฟไทยก็ ขายแยกครับ ก็ตามนั้นแหละ ก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด Subscribe จากเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากครับ ก็ขออภัยในคำที่ไม่สุภาพด้วยนะครับ ก็อยากให้เขาเล่นเป็นนะแต่จริงๆก็สนุกสนุกมันๆนั่นแหละ เพราะมันจะได้ดึงศักยภาพมานะครับ เราก็เข้าใจเขาเขาอาจจะเล่นไม่เป็น ก็แล้วเจอกันเจ้าเน่ปัตตเน่เองกดไลค์ก็ได้กด sub นะ bye จับมาดู artwork ของนางนะ อย่าไม่แย้มกับวัวกระทิง งี้ปะ